สวัสดีครับ ผมอาจารย์ดอยนะครับหรือ MrJodoi หรืออาจารย์เกรียงศักดิ์นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนในหัวข้อ Server Based Password Authentication บน Fortigate Firewall นะครับ ถ้าไปง่ายคือ Login จาก user ที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ข้างนอกนะครับ ทีนี้เซิร์ฟเวอร์ข้างนอกเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ก็ถ้าของ Fortigate เนี่ยก็จะมี LDAP นะครับเซิร์ฟเวอร์ที่เป็น LDAP กับตัว RADIUS นะครับ วันนี้ผมจะให้ Authent ผ่าน RADIUS นะครับครั้งก่อนจะ Authent ใน local user อยู่ใน local นะครับ วันนี้ Authent ใน RADIUS นะครับผมมีการวาดชิ้นให้3มาแล้วนะครับตามภาพนี้นะครับ ถ้าไปง่ายผมจะ login เข้าFortiGate ตัวนี้นะครับ ด้วย user อยู่ใน RADIUS server เพราะนั้นก็ต้องเตรียม RADIUS server ก่อน RADIUS server ของผมเนี่ยเป็นเบอร์ 1.201 นะครับผมเปิดตัว Linux server ไว้ให้ดูนิดนึงครับ Linux server ผมนะครับก็ดูว่าตัว RADIUS เนี่ย IP เท่าไหร่นะครับ ifconfig นะเอาง่ายๆนะครับนี่ IP เป็น 192.181.201 นะก็ดูว่า Service run หรือยังนะครับก็ netstat -anp นะครับ grep radius service ชื่อ radius d นะครับนี่นะครับมี UDP run แล้ว 1812 1813ครับมีทั้งกันแล้วนะครับทีนี้ user ใน radius เนี่ยใช้ vi ที่อยู่กันนะ ec นะครับ อันนี้ radius แบบใน local นะครับ user ก็จะมี user เดี๋ยวผมจะเอาเป็น user เป็น user 1นะครับตรงนี้นะ user 1ครับ user 2 password 1ถึง6แล้วกันนะครับ เป็น user 1แล้วกันนะ โอเคให้เห็นว่าตรงนี้มี user ก็คือตรงนี้มี radius run แล้วนะครับเราใช้ cat แล้วกันนะจะดูง่ายๆนะครับไปมอนะครับนี่นะครับ user นะครับ มี user 1นะครับเบอร์1ถึง6นะครับ โอเคนะครับเอาเป็นว่า radius พร้อมแล้วเราจะเริ่มนะครับ ผมก็เข้าตัว Fortigate Firewall นะครับ ครั้งก่อนที่ผมให้สร้าง user admin ขึ้นมานะครับเริ่มต้นเนี่ยผมจะให้ดูตรงส่วนของที่เป็น user ก่อน ตรง system แล้วก็ตรง admin นะครับ ตอนนี้ user เนี่ยจะมี user Jodoi Jodoi 2 3นะครับนี่นะครับ profile นะครับ ทั้งหมดนี้มาจาก local หมดเลย ผมจะสร้าง user นะครับ create new admin นะครับดูนี้ครับ match user on a remote server เพราะนั้นเราต้องเตรียมตรงนี้ก่อน เตรียม remote server ก่อน ซึ่ง remote server ที่นี้คือตัว radius server ซึ่งเราเตรียมมาแล้วเพราะนั้น step ที่1นะครับ ไปที่ตรง user นะครับ user ถ้าเป็นเวอร์ชันใหม่ก็อาจเป็นคำว่า user เหมือนกันแต่อ่านแค่ device นะครับ ก็ดูเวอร์ชันหาเมนูเป็นเมนู user ให้ได้นะครับ ก็ไปตั้งตรง radius server เอาง่ายๆ step ที่1เนี่ยไป set radius server ก่อน Server ก่อนนะครับ ผมก็เลย ตอนนี้ก็ server นะครับ ที่บอกว่ามี 2 อย่างคือ LDAP server กับ RADIUS server นะครับ หัวข้อนี้จะ authent ด้วย RADIUS server โดย server อยู่ข้างนอกตามไดอะแกรมของนี้ เซิร์ฟอยู่ข้างนอกนะ โอเค อ่ะ ก็มาเริ่มที่ RADIUS server ผมก็ create new เลย นะครับ ผมตั้งชื่อว่าเป็น Jodoi กันนะ Jodoi ขีด radius นะครับ Jodoi ขีด radius นะครับ NAT IP ไม่ต้อง IP นะครับ ก็เป็น 192.168.1.201 นะครับ 201 1201 นะ ค่า secret อ่ะ ค่า secret ให้ดูนิดนึง สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ ค่า secret เนี่ย การเซต radius นะครับ มันต้องมีค่า secret ด้วย นะครับ ถ้าในไอตัว FreeRADIUS จะอยู่ในไฟล์ชื่อว่า client.conf ครับนี่นะครับ เดี๋ยวท่านเห็นนะครับ ค่า secret คือ jodoi 12เดี๋ยวใช้ vi ให้ดูกันนะ ครับ พวกนี้ต้องเรียน Linux ต่างหากนะครับ นะครับ ค่า secret เป็น jodoi 12นะครับ ค่า secret นะครับ secret jodoi 12นะ ตัว J ตัวใหญ่นะครับ การคุยระหว่างตัวเรียกว่าตัว RADIUS กับตัว RADIUS เนี่ยมันจะมีค่า IP ค่า secret แล้วก็ port number นะครับ โอเค อ่ะ เราพอรู้ค่าพอสมควรแล้ว ผมก็มาค่าพวกนี้ ถ้าเราไม่ได้ทำตัว RADIUS server เองก็ต้องถามคนที่เป็นเจ้าของ RADIUS นะครับ ค่า secret เป็น jodoi 12นะครับ secondary server ไม่มี อ่ะ ผมทดสอบว่า test connectivity ก่อนว่าคุยกันได้ไหม นี่ครับ successful นะ อันนี้เป็นการตรวจสอบว่าระหว่างตัว Fortigate Firewall ตัวเนี้ยกับตัว Linux Server ที่รัน Radius Server อยู่คุยกันได้เปล่า test connectivity นะครับ ต้องขึ้นอย่างนี้นะครับ successful อ่าลอง test user test user นะ ที่บอกเดี๋ยวผมใช้ user 1 password 1ถึง6 test นะครับอันเป็น user ที่ Radius นะครับ เห็นไหม successful เนี่ยแต่นี้เอาให้ได้ก่อนนะครับ เอาให้ได้ก่อน โอเค ก็คือ test ผ่านนะครับ test ผ่าน โอเค test ผ่านก็โค้ดอ่ะขั้นตอนที่หนึ่ง ถือว่าโอเคแล้ว ทีนี้เขามีเตือน password หนึ่งอ่ะผมก็กดโอเค นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งมาที่เมนู Radius Server ก็ไปเซตเนี่ยเหมือนสร้างโปรไฟล์ Radius ไว้นะครับ เข้าไปดูไปแก้อะไรได้ <coughs> ที่สำคัญคือค่า secret กับ IP นะ โอเค อ่ะ ขั้นตอนต่อไปไปที่การสร้างกรุ๊ป การสร้างกรุ๊ปนะครับ ผมก็สร้างกรุ๊ปขึ้นมา create group นะครับ เอาผมตั้งชื่อเป็น Jodoi Radius เหมือนกัน ได้ดูง่ายๆ สร้างกรุ๊ปนะ Jodoi Radius นะครับ ใช้เป็น firewall นะครับ Member ไม่มีนะ Member ไม่มีนะครับ Member ไม่ต้องนะครับ add เข้าไป ถ้าทำถูกต้องเนี่ยนะครับ ตรงนี้ต้องมีนะ นี่เห็นไหม โจดอย Radius มีแล้วนะครับ ผมก็กดโอเค นะครับ ก็คือตัวที่2ไปสร้างกรุ๊ปขึ้นมานะครับ สร้างกรุ๊ปขึ้นมานะครับ เอากรุ๊ปนี่โจดอย Radius ก็โอเคละสร้างกรุ๊ปนะครับ ขั้นที่2สร้างกรุ๊ปนะตอนแรกไปเซต ขั้นตอนแรกคือนะครับไปเซต RADIUS server ขั้นที่2นะครับไปสร้างกรุ๊ปก็เอา RADIUS server ใส่ไปในกรุ๊ปชื่อโจดอย Radius ขั้นตอนที่3ไปที่ Firewall นะครับ Policy Firewall นะครับ Firewall Policy นะครับ ทำเวอร์ชันใหม่ๆก็เป็น Firewall Policy นะ อันนี้เป็น IPv4 Policy นะครับ ซึ่งอันนี้จะมีอยู่แล้วที่ผมทำไว้ตรงที่จากแลนเนี่ยไปออกข้างนอกนะครับไปข้างนอกนะครับคือตรง NAT ตรงนี้นะครับ ผมก็เข้าไปเพิ่มเฉยๆ ไปเพิ่มตรงส่วนซอส จากเดิมตรงซอสเนี่ยเป็นแลนใช่ไหมครับ ผมเพิ่มเข้าไปนะครับ ตรงซอสนะเพิ่มเข้าไปแล้วก็ดู ตรงกรุ๊ป นะครับ ตรง user โทษทีครับ ไม่เอาตรง address นะไปเพิ่มตรง user นะ user เพิ่มตรงนี้ครับโจด radius โอเคเจอละ เก็บนี่นะครับ จะมีตรง address ตรง LAN นะครับตรง user เพิ่มตรง user นะ โทษทีครับ ตรง user ก็ add เข้าไปนะครับเจอ radius โอเคสำเร็จไม่มีอะไรก็กดโอเค นะครับไม่ได้ใช้ฟังก์ชันอื่น เป้าหมายตรงนะครับ Policy Firewall นะครับ ต้องมีตรงนี้ ตรงส่วนของที่เป็น user ใน radius ด้วยอ่ะขั้นตอนสุดท้ายละไปสร้าง user admin นะครับ system admin นะครับ จากเดิม user ทั้งหมดเนี่ย อยู่ใน local หมดเลยนะครับ ผมจะสร้าง user create new admin นะครับ Username เนี่ย match username in the remote host บอกเป็น user 1นะครับ user 1นะครับ <coughs> password นะครับ match a user on a remote server group นะครับ password ก็ 123456 ที่ผมตั้งไว้ 123456 นะครับ admin profile ผมว่าเป็น super admin มาเลยนะครับ remote group ก็แน่นอนโจ radius นะครับ อีเมลไม่ต้องก็กดโอเค นะครับ มีเตือนนิดนึงไม่เป็นไรนี่เป้าหมายคือ user 1เนี่ยอยู่ใน <coughs> สวัสดีครับ ขออภัยเรื่องเสียงนะครับ นี่นะครับ เป้าหมายคือนี้ครับ type คือ remote user เราจะมาดูว่าตรงนี้ใช้ได้ผลจริงหรือเปล่า ผมก็เอานะครับ ผมลองเข้าด้วย user 1 ดูนะครับ password 1ถึง6เอาง่ายๆไปก่อน นี่สำเร็จนะครับสำเร็จเข้าได้นะครับ เป็นแอดมินนะครับไปดูตรง System Admin ดูนะครับ เห็นไหมครับล็อกอินอยู่ โอเคสำเร็จครับ ก็หวังว่าคงเอาไปปรับแต่งใช้งานกันได้นะครับ ก็พบผมได้ที่สถาบันโจดอย โจดอย Training Center นะครับ เว็บไซต์ jodoi.com กับ jodoi.org โอเคครับ กดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ สวัสดีครับ